สวัสดีค่ะนักเรียนคะวิชาวิทยาศาสตร์ชั้นม.1 ในวันนี้นะคะ เราจะเริ่มเรียนกันในหน่วยการเรียนรู้ที่ 6 แล้วนะคะ ในชื่อหน่วยการเรียนรู้ที่มีชื่อว่าบรรยากาศ 2 นะคะ เราจะเริ่มเรียนกันจากในเรื่องของความแปรปรวนของลมฟ้าอากาศนะคะ ซึ่งในคลิปนี้นะคะก็จะเริ่มเรื่องแรกเลยค่ะ ก็คือเรื่องของพายุฝนฟ้าคะนองค่ะ ซึ่ง Kru Bumbim จะมีคลิปวิดีโอให้นักเรียนได้ศึกษาเพิ่มเติมนะคะ ไปรับชมกันเลยค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะนักเรียนคะกับคลิปวิดีโอในเรื่องของพายุฝนฟ้าคะนองนะคะ เดี๋ยวคลิปหน้าจะเป็นในเรื่องของอะไรนั้น มาเราติดตามชมกันได้นะคะสำหรับวันนี้ Kru Bumbim ต้องลาไปก่อนค่ะหากนักเรียนคนใดต้องการรับชมคลิปย้อนหลัง สามารถรับชมได้ที่ช่อง YouTube Kru Bumbim นะคะ สวัสดีค่ะ